<laughs> ถ่ายตอนปีนไม่ทันนะคะเอาทำดิทำเหมือนแม่ดิ ทำเหมือนแม่ดิ
เดี๋ยวลงทางนี้ก่อน
อันนี้เวอร์ชั่นของลูกนะคะ ระหว่างลูกกับแม่ใครแบบว่าจัดจ้านกว่ากันนะคะ ในย่านนี้นะคะ Oh my god ระวังหิวนะลูกนะ อ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบค่อยๆปีนค่ะ เรามาดูคนสวยนะคะ ปีนหน้าผานะคะ สูงสามเมตร เออสองเมตรได้สองเมตรครึ่ง ดูนะคะ โอ้โห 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 แข็งแรงนะคะ โอ้โห โอ้โห สตรีเล็กนะคะ อย่าลวนเด้อ อย่าลวนเด้อ โอ้โห นะคะ นี่เวอร์ชั่นของลูกนะคะ จัดจ้านกว่าแม่หรือเปล่านะคะ
แม่ แม่ ถ้าสระน้ำเตี้ยๆนะกระโดดลงไปแล้วก่อนนะ
ค่ะ ครับ <laughs> ท่านี่แมนมากเลยนะคะ แมนมากเลย เด็กชายปราชญาชนะพจน์ดูท่านะคะ ดูท่าดีใจอ่ะ ไม่ได้ไม่ไม่เป็นนางงามเลย ดูนะคะ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ แลตะลึง ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ <laughs> เวลาคุณได้ได้ได้มงกุฎคุณจะแสดงความดีใจแบบไหนอ่ะกรี๊ดดิอ่ะทำแบบไหน ตื่นเต้นแบบไหนตื่นเต้นดูหน่อย
ไม่
เอาเวลารับมงอ่ะความรู้สึกแรกอ่ะ
แม่
ครับ
หอยออกลูกแล้ว
ครับช่างมัน
เนอะ
ความรู้สึกแรกเอาความรู้สึกแรกเวลาได้มงอ่ะทำสีหน้ายังไง ดีใจไง
ยังไม่ได้ไปประกวดเลยได้มงตอนไหน
นึกก่อนนึกภาพสิ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่ได้ประกวดเลยใช่ไหม
เราต้องได้ความจริงก่อน
ความจริงก่อน อยากประกวดไหมล่ะ
อยากประกวด
หาสปอนเซอร์ดิ
โควิดอยู่
<laughs> ใครจะเป็นสปอนเซอร์ติดต่อได้เลยนะคะ
งาน งานโควิดจบก็ ถ้าโควิดหายก่อน ถ้าโควิดจางก็จะประกวด
อืม ประกวด คิดว่าจะได้ไหมเนี่ย
ได้แน่นอน
อุ้ยขี้โม้
ประกวดประกวดสายนางนางนางแบบไอ้นางงาม ประกวดสายนางงาม ได้มงแน่นอน
ขี้โม้
ได้เงิน
ได้เงินแล้วเงินได้เงินแล้วจะทำอะไร
อ่ะเอ้า ได้เงินนะ จะ
ทำอะไร
จะซื้อวิกผม
<laughs> ฝันน้อยมากเลย
ซื้อวิกผมแล้วก็แต่ไม่ใช่วิกผมอย่างดีนะ
แบบไหน
เป็นวิกผมทอมือ
ทอมือ
แล้วก็ แล้วก็ ไม่ดีกว่า
อืม
เอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่า
ใช้ประโยชน์แหละ
ใช้ประโยชน์กับครอบครัว
อุ้ย อะไรใช่อะไรล่ะ ใช่อะไรล่ะ
จะซื้อจระเข้มาเลี้ยงให้
โอ้โห
ไม่ดีกว่าเอาอะไรดี เอา
อ่ะมีมีความฝันแล้วมีสโลแกนว่าไง ถ้าเราประกวดเราจะใช้สโลแกนแบบอะไรนะ แบบอะไร
อะไร
เป็นคำขวัญหรือเป็นอะไรก็ได้เป็นกลหรืออะไรก็ได้อ่ะอ่ะสักหนึ่งกลเลย อ่ะ
พูดยังไง แต่ที่หนูเคยพูดนะ
เออ
จะทำกระเทยเท่าหนองเน่าหนองแกบ้านใครไม่มีกระเทยบ้านนั้นไม่พัฒนาค่ะ
<laughs> อีกอีกเอาอีกอีกอีกเอาอีกเอาอีก ชัดเจนหน่อยสิพูดชัดๆหน่อยดิ
โอ้มันไม่ได้แข่งมันไม่ได้แข่งจริงก็ว่ามีอารมณ์อะ
นี
ถ้าแข่งจริงนะอารมณ์อารมณ์ไม่แตกแน่นอน
่ เหรอ
โบเห็นกว่านี้
เหรอ
ลองปิดกล้องดูสิ
อือหือก็ต้องโชว์สิมีมีมีของดีต้องโชว์ดิ
ได้
เอาพูดมา
ได้ พี่ทายมาแล้วได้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 
เออคุณตกรอบแรก
เอ้าทำไมอ่ะ
คุณ โรกวากอย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่อง คุณใช้ภาษาไม่ถูกต้องคุณตกรอบแรก
อีสันก็เป็นกระเทยสันกระเทยหัวโป๋หัวเกียน มันจะเป็นกระเทยแบบผมยาว เนาะเบิ่งปลาหวนหัว
<laughs> จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่อะไร
เอ อ
อะไรอะไร
จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่ไม่ใช่หญิงแท้ดิฉันก็ไม่สนเป็นยังเป็นอะไรเป็นได้ตามใจคนค่าของคนคนนั้นเป็นตัวเองสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาจริยะชนะพจน์มาจากโรงเรียนบ้านทางใต้อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเข้าประกวดคือ
แม่วุ่น
ไม่
<laughs> พ่อแอ
ไม่
<laughs> ยายทอง
เออ
<laughs> ยายทองส่งเข้าประกวดนะคะ <laughs> ขายไร่ขายนานะคะส่งหลานเข้าประกวดนะคะ
ส่งเข้าประกวดคือ คืออะไร
คืออะไร
คือทองดีกว่า
อืมดูปลาดีกว่า ดู คนไม่สวยแล้วไม่เจริญหูเจริญตาเลย
ถ้าโตขึ้นไปจะมงให้ดู
อือหือ
มงวางเรียงเรียง
อืม
เอามงกุฎแล้วก็เป็นมะแล้วแล้วก็พอไปเดินแบบใช่ไหมก็จะเป็นรูปมะขามตรงนี้แล้วก็เป็นกระโปรงยาวก็มะขามงอขึ้นมาตรงนี้แล้วก็งอขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แล้วก็พูด เมืองมะขามหวานอุทยาน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาคออุณสรพ่อขุนผาเมือง
นครพ่อขุนผาเมือง
อะไร
เขาค้ออนุสรณ์ไม่ใช่เขาค้ออุนุสรณ์อะไรวะ
เขาค้ออนุสรณ์
เออ
โอ้ยก็หนู แม่
เฮ้ยปลานะคะปลานะคะปลาน้องปราชริยะชนะพจน์นะคะ
กินปลา แม่ แม่อยากกินปลา
ตัวเล็กอยู่